ไม่รู้ว่า Pailiu อยู่จีนนี่
เขาไม่รู้เลย
น่ารักอ่ะ
น่ารักจริง แก๊งนี้ได้หมด
มีกี่คนน่ะ เอามากี่คน เตี้ย อ๋อ สอง
ให้หมดแล้ว ให้หมดแล้ว ใช่
แชร์ไลฟ์ยังไงวะ แชร์ไลฟ์
น่ารัก ดูน่ารัก ไอ้เหรอ ใครหันมา กูโดน
หัวเยอะ หัวหมวกเจ้า
ไปเลยครับ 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 น้องเรียกเราก็ไปเลยครับ ไม่เป็นไรครับ นี่ เจอกันหน่อยไม่เห็นพูดถึงเลย
แม่ใจ แม่ใจจะ หัวใจจะวาย
ใช่ไหม
เออ
อ๋อ นึกว่า
จับมือ จับมือ เขาไม่ให้จับเหรอ
อะไรนะ
ขอดิ ขอจับมือ ชน
เอาแล้ว ใช่ ดูเอเอนอกใจ
นอกใจเลย
นั่น แฟนอะ
ถ่ายเหมือนกัน แล้วคือไม่รู้มือสั่น
ใจเลย
อยากให้แฟนเป็นก่อน พี่ปอบอกให้หน่อย
จริงเหรอ
ใครผิดปะ
อะไรนะ
ไหน
อะไรนะ
น่ารักจริงเลย น่ารักอ่ะ อะไรเนี่ย
นี่ให้ไปตัวหน่อย เดี๋ยวให้
เนี่ยอยากต่อยมือ ทำอย่างเงี้ย ต่อย ทำอย่างเงี้ย ต่อย ไป พี่พาย
เดี๋ยวแป๊บนึง น้องอีลีนอีลีนจ้า300 คนสวัสดีค่ะ อีลีนกับ pailiu นะคะนานๆจะได้เจอนะคะมาดูกันเยอะๆจ้าแชร์ไปแชร์ไปพี่ไผ่ ไปหน่อยไปหน่อยไปหน่อย
มองไกลๆก็
ไปหน่อยไปหน่อย
มองกันเขาก็สวยอยู่
อ้าวแล้วมองใกล้ๆ
มีอะไรเซ็นไหม
นี่กล้องนี้
ได้เดี๋ยวช่วยเปิดทางให้
ไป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 
ขอดูด้าน
แม่กลับยังอ่ะพวกนั้นอ่ะ
เออลูก
เออเฮีย
แล้วจังหวะประกาศไอโซน่า ไม่ไอแบบเมื่อไหร่
จริงเหรอเดี๋ยวต้องไปดูย้อน
แล้วตอนเดินกลับ
มันจะไม่ได้ออกไป
รีบ ฉันถ่ายไปแล้วก็ต้องหันไปคว้า
มันจะไม่ได้ออกไป
บอกอีลีนว่า
เสียง
ไปไปไผ่ออกไปข้างนอกก่อน
ไปดิ
ฟังเรื่อง จับเอาไปดิ จ้ามันเดินเหมือนเดินจงกรมเลยเว้ย
พี่จะเดินแล้วนะพี่จะเดินไปแล้วพี่จะเดินไปแล้ว
เอาเดินเลยไปไปไปลีนไปข้างนอก
ไผ่วางของเดี๋ยวจัดการให้เอาแค่กระเป๋าไป ใคร เมา เมาไม่สบาย ใครอ่ะ
ไม่ใช่ไม่สบายแต่เมา
แค่อยู่ มันหน่อยแต่ละคน ใครเดี๋ยวให้น้องเรียนอะไรครับของมา
ว่าเสียงอะไร
ไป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 ด้วยกัน ไปด้วยกันไปด้วยกัน ไป ไป ไปข้างหน้า ไปข้างหน้า
แม่อยู่ตรงนี้
ไปไปอุ้ยอุ้ยระวังลูก ไปไปไป
แม่อยู่นี่
ไหนแม่
แม่อยู่นี่
แม่ แม่ค่ะไปไป
ตามหา
ไปเรียก
ไปแล้วนะมาถึงเรา
งองแงงองแงแล้ว อ้าวหนูออกทางนี้เหรอไผ่ไม่ออกประตูนู้นเหรอ
เนี่ยไม่งั้นได้
แม่กำลังมากำลังออกมา กำลังออกมา แป๊บหนึ่ง ไอ้สาววายสุด
มองทางมือหรือเปล่า
ๆไอ้ สาววาย ตามไปก่อนตามไปก่อน มิเชล
บ๊ายบายนะพี่ ไปตรง อะไร ใครเรียกวะ
เอา นิก พี่น้องหนูกลับบ้าน ช่วยกันฟังเลยอ่ะ
ถามว่าเกิดอะไรขึ้น คนเยอะมาก ขออนุญาตดูคนรอบๆขอถอยหน่อยขอถอยหน่อยโอ้ยคนมุง ลงไป ช่องว่างช่องว่าง น้องจะถ่ายวิดีโอ เย้ อ่า
ไม่ ให้น้องลงคนเดียวดีกว่ามั้งตัวเนี้ย กดลิฟต์ให้น้องลงตัวเดียวดีกว่า เฟิร์นกดลิฟต์ให้น้องลง
ไลฟ์เลยจบ พี่ไผ่ไปแล้ว บ๊ายบายนะทุกคน ลงไลฟ์ก่อนนะคะ